ดีค่ะ นักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ นักเรียนสังเกตไหมว่าครูเอาอะไรมา กล่อง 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 นักเรียนดูรั้วก่อนลูก เป็นอะไรคะ รั้วบ้านนะคะ รั้วบ้าน วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องมาตราแม่กอกานะคะ เดี๋ยวครูถามก่อนว่ามาตราแม่กอกา เป็นคำที่มีตัวสะกดไหมคะ
ไม่
ไม่มี นักเรียนสามารถใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเลยนะคะ อ่ะ งั้นครูจะให้ยกตัวอย่างคำในมาตราแม่กอกาที่นักเรียนเคยเห็น เคยรู้จักที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา อย่างเช่นคำว่า มีโต๊ะ มีไก่ มีอะไรอีกคะ กระทะ ปู นะคะ เก้าอี้ เห็นไหมคะ อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเลย เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะ ดูบ้านพิเศษหลังนี้คือบ้านแม่ตาแม่กอกา ถ้าเปิดออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะ มาหยิบกระดาษที่อยู่ข้างในนี้นะคะ บัตรคำ แล้วบอกเพื่อนๆ อ่านให้เพื่อนๆฟังด้วยว่า เป็นคำว่าอะไร แล้วนักเรียนไปติด ติดตรงไหน เดี๋ยวครูให้ดูนะคะ ไปติดตามหมวดหมู่ หมวดหมู่ของรั้วหลังนี้นะคะ นักเรียนเปิดรั้วบ้านเข้ามาแล้ว นักเรียนก็จะเจอหมวดหมู่ของบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้ อ่ะ ก็จะมีหมวดหมู่ของคำในมาตราแม่กอกาอยู่นะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปเลือก แล้วมาติดตามหมวดหมู่ที่คุณครูมีให้คนละหนึ่งใบนะคะ มีหมวดพืชผัก ผลไม้ หมวดสัตว์ และก็หมวดสิ่งของนะคะ อ่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นกลุ่มหนึ่งมาก่อนเลยค่ะ กลุ่มหนึ่งมาเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูเปิดบ้าน นักเรียนดูคำ แล้วอ่านเสียงดังๆให้เพื่อนฟังด้วยนะคะ
เงาะครับ
ให้เพื่อนดูด้วย อยู่ในหมวดไหนลูก
อะโวคาโดค่ะ
อะโวคาโด
ลำไยค่ะ จระเข้ครับ
อยู่ในหมวดไหนดูดีๆเพื่อนๆดูด้วยค่ะถูกไหมคะ
ถูก
ตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะเก่งมากต่อไปกลุ่มสองมาเลยค่ะ กลุ่มสองมาเลย
กะหล่ำปีครับ
โอ้เก่งค่ะ อยู่ไหนอยู่ในหมวดไหนลูก
อีกาค่ะ
อยู่ในหมวดไหน
หมาค่ะ โต๊ะค่ะ
เพื่อนๆกลุ่มนี้วางถูกหมวดไหมลูก
ถูกค่ะ
ตบมือเพื่อนด้วยค่ะ ต่อไปกลุ่มสามมาเลยค่ะ กลุ่มสามมาเลยลูก
มะเขือครับ ปูค่ะ
ติดถูกไหมเราเป็นเพื่อนๆที่นั่งอยู่ต้องดูด้วยลูก
ตู้ค่ะ หวีค่ะ
ถ้าเพื่อนติดผิดนักเรียนบอกเพื่อนด้วยนะคะ
นาฬิกา
นาฬิกาครับ พวกเราเช็คหน่อยถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ถูกแล้วทำยังไง ต่อไป กลุ่มต่อไปมาเลยค่ะกลุ่มที่สี่ เราจะได้ทำกิจกรรมนี้ ไปด้วยกันนะคะ
สตอครับ
ต่ออยู่ทางไหนลูก
งูครับ เสือค่ะ มะระค่ะ
เพื่อนติดถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะเก่งมาก กลุ่มต่อไปมาเลยค่ะ กลุ่มที่ห้า
มะไฟค่ะ
ไหนมะไฟอยู่ไหนลูก
กระทะครับ หม้อค่ะ โหระพาครับ
เก่งมากเสียงฟังชัด
ไก่ครับ
ติดตรงไหน พวกเราเช็คถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ยังไง ต่อไปกลุ่มสุดท้ายมาเลยลูก
มะละกอค่ะ เก้าอี้ค่ะ หมูค่ะ
อ่ะกลุ่มสุดท้ายถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
โอ้ยยังเหลืออยู่นะคะตบมือให้กำลังใจเพื่อนด้วย อ่ะยังเหลืออยู่อีก โอ้หลายอันเลยนะคะ อ่ะครูขออาสา ใครจะมาคะอ้าวยกมือ อ่ะมาเลยค่ะ คนที่ยกมือมาติดได้เลย
ตะกร้าครับ ปลาค่ะ เสื้อค่ะ บลูเบอร์รี่ค่ะ เชอร์รี่ค่ะ
อ้าวมาค่ะ เหลืออีก6ตำแหน่งนะคะอ่ะใครจะอาสายกมือขึ้นเลยค่ะ อ้าวมาเลยค่ะ คนที่ยกมือมาเลยค่ะ
สตรอเบอรี่ค่ะ คะน้าครับ อะไร
ไม่ไป
สาระแหน่ค่ะ
สาระแหน่ลูก
กะเพราครับ หน่อไม้ครับ
ไปติดนี่
ว่าง
โอ้เหลืออีกหนึ่งตำแหน่งอ่ะคุณครูก็ได้ อ่ะอันนี้อ่านว่าอะไรคะ
สาลี
สาลี่คุณครูติดที่ไหน
หมวดผลไม้
สาลี่เป็นผลไม้นะคะ ทุกคนเก่งมากเลยตบมือตัวเองด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ว่า เห็นไหมคะว่าทั้งหมดนี้นะคะ เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วนะคะ เป็นมาตราแม่กอกา มาตราแม่กอกาควรจะถามว่ามีตัวสะกดไหมคะ
ไม่มีค่ะ
และสามารถมีอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะอ่ะใครมีข้อสงสัยยังไงไหมคะ ไม่มีนะคะงั้นครูขอจะให้นักเรียนช่วยกันอ่านหนึ่งรอบนะคะอ่ะพร้อม อ่ะเอาหมวดผักก่อนนะ พร้อมนะคะเริ่ม
กะหล่ำปี มะเขือ สะตอ มะระ โหระพา คะน้า สาระแหน่ หน่อไม้ กะเพรา
ต่อไปเป็นหมวดผลไม้นะคะเอาเริ่ม
เงาะ ลำไย ม มะไฟ มะละกอ บลูเบอร์รี่ เชอร์รี่ สตรอเบอรี่ สาลี่ อะโวคาโด
ต่อไปเป็นหมวดสัตว์นะคะ animal นะคะเริ่ม
จระเข้ อีกา หมา ปู งู เสือ ไก่ หมู ปลา
ต่อไปหมวดสิ่งของค่ะ
โต๊ะ ตู้ หวี นาฬิกา กระทะ หม้อ เก้าอี้ ตะกร้า เสื้อ
เก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ นอกจากคำศัพท์พวกนี้ คำพวกนี้แล้วนะคะ นักเรียนสังเกตภาษาอังกฤษที่อยู่ด้านล่างไหมคะ คราวหน้า อาจจะมี teacher เอาของเราไปใช้ได้ด้วยนะคะครูจะยกตัวอย่างอย่างเช่นจระเข้ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ เก่งมากนะคะ สมมุติว่าเอาหมูละลูก
Pig.
เอ้าทำไมห้องนี้เก่งจังเลยงูละคะ
Snake.
งั้นเอา ตรงนี้บ้างสิ่งของลูก
Table.
เก่งมากนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเราอาจจะได้ใช้สื่อนี้อีกนะคะวันนี้ครูจะจบไว้แค่นี้เดี๋ยวคราวหน้าครูจะให้ทำงานหนึ่งชิ้นนะคะ